สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกตอนนี้เรามาถึง วังปู่ปาริจิตนาคราชแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาดูนะคะ ที่ให้กับ FC เยอรมันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ยกเสาเอกนะคะ ให้กับ พี่นะคะจากแดนไกล
โอ้ ไม่ได้มา
โอ้ทำงานเร็วมากเลย
โอ้สั่งนี่จะบ่เป็นตาจ้างเด้อ
เร็วเกินบ่
ไหวโพด
<laughs>
โอ้
เร็วมาก
อุ้ยไม่ได้มาตั้งนานเนาะ
เป็นไง เปลี่ยนแปลงเยอะบ่
เออเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลย
เปลี่ยนแปลง นี่นะคะ ช่างเพิ่งก็จะทำ เตรียมนะคะ เสาโอ้เหล็กป้องอ้อยนะคะ แบบแข็งแรง อันนี้เพิ่นเตรียมเทหลุมให้แล้วนะคะนี่ เบนเตรียมเทหลุมแล้ว นี่ไงเดี๋ยวไปดูกันก่อน เตรียมเทหลุมค่ำๆก็ได้ค่ะพรุ่งนี้เช้าก็ประมาณ9 โมงนู่นแหละ โอ้นี่นะคะ หลุมใหญ่มากเลย เพื่อก็เตรียม เทนะคะเขาเรียกว่าตีนเสาเนาะบ้านเราเรียก
เพราะว่าพรุ่งนี้ จะยก บ้าน
ของมาแล้ว
นี่นะคะยาชิอยู่ โอ้ย่าก็มีหมวกสวยจังเลยนี่
หมวกนี่แหละหมวกป้าแตน
หมวกผ้าคามเนาะ
หมวกผ้าขาว
โอ้สวยๆค่ะนี่ นี่ย่า
ที่เขาเอฟนี้คือเพื่อนยุพินซื้อให้
ยอมคามนะนี่
ค่ะ
แล้วก็มีของคุณอะไรเนาะ ให้เบนใบหนึ่งให้ย่าใบหนึ่งอยู่ในออฟฟิศแต่เข้าไม่ได้เดี๋ยวรอแอนมาก่อน
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวถามแอนแอดมินว่า
แอนอยู่นี่บ่
อ้าวพี่แอนเหรอ
เออแอนมาไหน
เออเหรอโอ
แอน้มาแต่ว่าตอนนี้เขากำลังถึงวานอน
โอ้ไม่เป็นไรค่ะ
เอาแอนมาจากกกอกเหรอ
วันนี้ จะมานอนกับย่าคืน
บ่
บ่ย่า
ย่าได้
แอนมาจากกกอกบ่
ฮะ
มา
แอนมาจากกกอกเมื่อวานนี้
มาเมื่อวาน
อ๋อ
ลุงป้าไปรับ
แอดมินแอน
เออนั่นแหละเข้าใจนึกว่ามาจากกกอก
แอดมินแอน แล้วมานอนกับย่า
อืม
ได้นอนคืนหนึ่ง ไหนเจ้าของบ้านเพื่อนไปดูบ้านแล้วบอก
เจ้าของบ้านกลับแล้วค่ะ
เอากลับแล้วบอก
เรามายกให้เสาเอกโอ้หาย่าด้วยเด้อมืออื่น
บอก
ยกเสาเอกด้วยกัน
บอก
จ้ะ
เออ
YouTube เราเนี่ยแหละช่วยกันยก
อ๋อเป็นไร
เสาเอกเสาโทเสาตี
แต่เพื่อนน่ะกลับแล้วบอกเลยยังเลย
<laughs> เพิ่นกลับชลบุรีเดี๋ยวก็บินละ
โอ้แล้วมายกให้มายกให้
วันที่ 11ก็บินไปเยอรมันค่ะ มีของฝากมาฝากย่าด้วยนะแล้วคอม YouTube แล้วก็
บอก
ปูผ่องยะพา
โอ้คุณเรบดีน่ะ
อันนี้หน่อไม้ข้อจากสวนนี่ย่าเอามาฝากนะนี่
ป้าขาวคอยซ้อยอยู่แถวเนาะ
นี่หน่อไม้สร้างมน
โอ้หนอหวาย
อันนี้วายไปฝากปู่ผ่องย่าพาพี่เขาซื้อวันนั้นละตากไม่หมด
โอ้ไปให้ปลูกผงยาพา
ซื้อจากตาชาญ500ละ
บอก
ฝนมาก็เลยไม่นั่นก็เลยนี่แหละนี่
ตากไม่ทัน
ปู่
อ๋อ
เพื่อนบอกว่า
ผ่องย่าพา
ปลูกผงยาพา
เอามาฝาก
เดี๋ยวไหนดูซิเดี๋ยวดูก่อนเอาเบนเดี๋ยวค่อยไปหาของให้ก่อน
เอาหาเลยค่ะ
หาของให้ย่าก่อน
บอก
เดี๋ยวหาของให้ย่า อันนี้เป็น
เป็นกุ้ง
กุ้ง
กุ้ง
อ๋
ลุงพลป้าแตน
กุ้งสด
อ
อันนี้ย่าไปเก็บไว้เลย
บอก
ครัวกลาง
เก็บไว้ในช่องฟิต
ไม่ใช่ครัวกลางเป็นของส่วนๆอยู่
ของลุง ของลุงพลป้าแตน
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้ถ้าเราเอาไปแช่ไว้ในบ้านเพื่อนให้เพื่อนมา
เพราะว่า แล้วแต่อันนี้ก็ของป้าเนี่ยย่าไปให้ด้วยหอยอะไรนะเพื่อนบอกว่า
หอยนา
หอยนาหอยโข่งเอาให้ป้าแตน
อ๋อ บอก
เออ
โอ้อันนี้ก็จะไปแช่ในช่องฟิตเหมือนกัน
อืม
อันนี้เป็นของ YouTube ค่ะ
โอ
โอ้เพื่อนได้ถุงได้ถุงให้บอก
้
พ่อทำให้เพื่อนว่าแยกพ่อ
อ๋อ
เพื่อน
ว่าแยก
แยกอ๋อ
เพื่อนสั่งมาอย่างนั้น
หรือว่าย่าจะยังไงกินด้วยกันหรือจะแบ่งกันก็แล้วแต่เพราะเหลือไม่หลายคน
เพื่อนทาง ไม่ได้เยอะ
แบ่งกันก็ได้นะแล้วแต่ย่าสะดวก
เดี๋ยวถามเขา บอกอันนี้เอาไว้ให้ลุงให้ป้า
ค่ะอันนี้
อืม
อันนี้ให้ลุงให้ป้าคนเลยบดี
ให้หมดหรือยังนะ
เออเท่านั้นเลยเด้อ
ขอบคุณมาก
ไม่น่าจะยังอีกอยู่
ฮะ
ๆบอก
นี่ไงปูพงยาพานี่ยังไม่หมดนะคะ
โอ้ก็ว่าอยู่นะ
เอาจะไปนั่นอะไร
อันนี้ปูพงยาพา
บอก
อันกับหวาย
ไม่ได้ให้บักมื่นไอ้บักมื่นแล้วพาไปเขาแอนมาก่อน
ก็แล้วแต่ย่าอันนี้มามอบให้แล้ว
เพราะว่ากลัวมันอันนี้
ก็มันเสียเอาไว้นาน
แมนกลัวมันเสียอันของ YouTube นี่ก็
นี่ปูพองยาพา
ของ YouTube มันก็แบ่งกัน
แล้วแต่ย่าจะทำนะเพราะว่า
เอาไปเอาไว้ให้ก่อน
แบ่งกันไปกินคนมันอยู่คนละหลังเหรอดิ
ขอบคุณมากๆมาพี่มาพี่ไป
ย่าก็แบ่งเอานะ จากพี่ดี
เอ้า
มานี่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 
ป่ะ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 
อืม
ป้า โอ้ยหอยปลา
อันนี้ YouTube ค่ะ
อันนี้ YouTube โอ้ขอบคุณคุณเรวดีมากๆกุ้งตัวใหญ่
เอาย่าจัดการเลย กุ้ง โอ้เงินพันใครนี่
ตั้งแต่เช้าใครก็ไม่กล้าเอาเงินพัน
นี่เงินพันใคร
ใครก็ไม่กล้าเอาเงินพัน
เห็นป้าชอบกินหอ้ยกันนี่นะเนี่ยเพื่อนก็เลยอันพอดีแล้วป้ามาจากกทมกับเพื่อนอันนี้เลย
โอ นั่นแหละชอบกินหอยเนี่ยก็
อืม
ค้างไว้ก่อนเอาไปให้มันคลายเครื่อง
จะไปเข้าตู้เย็นไว้ แล้วก็ของปู่ของย่าพาอีก
บายนั่นนะ
จะให้บักมืดแล้วพาไปเนาะบาย
ไวน์แล้วก็กุ้งค่ะ
วายกับกุ้งนี่นะนี่
ของคุณนั่นแหละ
ของคุณย่ากันนั่นเราแบ่งกัน
แบ่งกัน
แล้วก็ไปถือมาให้หมดซะ
คุณเรวดี
อาถือมาเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะคุณเรวดี เดี๋ยวค่อยจะเอาเข้าไปไว้ในบ้านป้าให้
ย่าเนี่ยนี่นะปูพงยาพานะ
มา
บอ
ออกมาเลย
นั่นแหละ
อันนั้นสุดเจ้าละ2 โลยูทูบนะ
บอ
อย่าปนกันเด้
จะกินด้วยกันหรือยังไงก็แล้วแต่
เดี๋ยวหลงกันนะไม่ได้อะไรหรอกเออ
เขาให้แบ่งกันก็มี ป้าดา
หรือว่าจะกินด้วยกันหมดแล้วแต่
มีป้าดามี ก็แบ่งเอาป้าดาก็ให้เขากินส่วนนี้เราปุ๊เราแบ่งกันแหละแบ่งกันมากินเอา
เดี๋ยวดูก่อน อันนี้ YouTube นะนี่ตัวนี้
ปุ๊เขากะละ ปุ๊เขากะละมือเฮิ่นเขาอ่ะนะ
อืม
อันนี้ของอันนี้ลุงพลป้าแตน
อืม ของ YouTube ลุงพลป้าแตนแล้วก็ปูผ่องยาพานะคะครบวันนี้นะก็
พงยาพานี่ YouTube เลยนี่ ครบแล้วค่ะ
มอบให้นะ
จากพี่ดีเพื่อนให้ซื้อมาฝาก
จากคุณเลย
โอ
เพื่อนๆ
้ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่นี่นะ
กินแล้วค่ะไม่ต้องห่วงค่ะย่า
บ่
กินแล้วก็มานี่แหละพากันแวะกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
บ่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนแรกเรายังพาได้กินเนาะ โอ้กองก็ขาดกองก็
ตอนแรงก็ไม่ต้องห่วงเราเดี๋ยวไปกินข้าวต้มย่า
บ่
ไม่ห่วงให้ชุมเจ้ากินเลย
บ่
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยจะเอาเข้าไปให้บ้านป้าก่อนเด้อ
จ้าไปไว้ซะ
กลัวมันอันนี้
เพราะว่าให้ย่าไปเก็บเดี๋ยวเอาไปใส่ความเย็นไว้กลัวมันเสีย
ใช่ต้องเข้าเย็นไว้นะคะ
อันนี้ก็ให้ใครพาไปก็พาไป
ไอ้ปุ๊มันอยู่ไหนเออไอ้ปุ๊มาแม่ ปุ๊มันอยู่ใส่บ้าน
นี่นะคะเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยสวยงามนะคะนี่ ต้นชะแมบทองนะคะ โอ้สวยเหลืองอลามเลยนะคะเนี่ย โอ้แตงลายนะนี่เบ้น มักแตงลาย โอ้ เขาเรียกว่าแตงไทยนั่นแหละ
นี่แม่นี่แม่นนะแตงกวาบอ
ไม่แตงไทยเจ้าก็ว่าแตงกวาก็พิลึกพ้นแล้วนี่ลายอมอ่อยอยู่นี่
ลายอมอย
ลายอมอ่อยอยู่
เอออ่ะ
ลูกโตก็โตโอ้ยมะเขือยาวนู่น
สวยค่ะ
มะเขือยาวก็มีค่ะทุกคนอุ้ยดอกเต็มเลยค่ะนี่ โอ้อันนี้ทุเรียนนะคะ อันนี้ใบแมงลักหรือว่าผักคุณตู อันนี้เขาเรียกว่าเอาไปทำของหวานนะคะนี่แตงไทย อันนี้มะเขือยาว กินกับน้ำพริกโอ้ยดูค่ะนี่มะละกอ มะละกอเยอะเลยโห มีไอ้กล้วยหอมทองนะคะนี่ กล้วยหอมทองสวยมากเลยค่ะทุกคน นี่ แต่ยังไม่ทันแก่นะคะนี่ ผักกระทงกระถินอันนี้อะไรนี่ ใช่ไหมไอเขาเรียกว่าองุ่นอยู่บ่เบ้น
จ้าต้นองุ่น
โอ้องุ่นก็มีนี่
แม่นต้นองุ่น
ครบหมดเลยนะคะแนวอยู่แนวกินผักสวนครัว
มะเขือมะแห้งมะแตงมะตูม
รั้วกินได้ครบหมดค่ะ นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก
แต่ต้นนี้สวย
FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะก็ขอสวัสดีค่ะ
สวย เหลืองอร่าม